อือหือสวยแล้ว โอ้โห มีแค่นี้เหรอ ไม่หนุกเลย <laughs> ทำไง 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 วิ่งดิ ปานวิ่ง ปานวิ่ง สู้ๆ ปาน ปานวิ่ง วิ่งไม่ทันน่ะ เอาแล้วผมสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับ MUI Ozone Gaming นะผมกับเกม Stray น้องปลายผจญภัย part ที่สี่นะครับผม ก่อนที่จะไปเอ่อท่อน้ำตรงนี้นะครับผมโมโมได้นัดเอาไว้นะครับผมผมลืมเก็บ memory หนึ่งอันน่ะใช่ป่ะเนี่ยนี่ครับที่สลัมเนี้ยลืมเก็บหนึ่ง mem ไอตรงที่ที่สองนี่ผมไม่รู้ว่ามันเข้าไปได้ไหมคงใส่ของเขาไม่ได้แล้วครับเนี่ยผมลืมเก็บ memory ตรงนึงอ่ะเห็นผมไปดูในแผนที่มาผมไปสำรวจมาน่าจะอยู่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ครับผมปีนี่ใช่เปล่าอ่ะมันอยู่ตรงนี้เลยอ่ะเอาจริงด้วยครับอื้อหือลืมเก็บจริงๆว่ะนี่ไงได้แล้วอยู่ตรงนี้เองอ่ะดูเหมือนว่าเขาอยากจะขึ้นไปชั้นบนนะใช่ฉันจำได้แล้วมิดทาวอยู่ข้างบนนั่นน่ะห่างไกลจากขยะและความน่าเกลียดของสลัมนี่แม้กระทั่งยามย่ำแย่มนุษย์ก็ยังคงแบ่งแยกชนชั้นทางสังคมเมื่อก่อนนั้นผู้คนในสลัมเพราะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อย้ายไปอยู่ข้างบนนั่นแน่นอนว่าหุ่นยนต์ก็เรียนพฤติกรรมนี้เช่นเดียวกันโอเคครบแล้วครับสลัมเรียบร้อยอีกหนึ่งที่ที่ผมไม่รู้อ่ะช่างแล้วกันนะ <laughs> ช่างมันเถอะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันไอปลาลงปานลงไปปลาน้อยอ่ะลงนี่ลงนี่อ่ะไปแล้วนะครับถึงเวลาแล้วไปทางท่อระบายน้ำครับผมต้องลาจากกับสลัมแล้วนะที่นี่บ๊ายบายเจอกันใหม่เด้อไปแล้วส่วนโน้ตเพลงผมว่าไม่หาเลยนะครับเพราะว่าโอ้ยขี้เกียจหาแล้วครับผมว่าช่างมันเถอะฮะเดี๋ยวผมไปเอาเอ่อใส่เพลงในเอาโทแทนแล้วกันเนาะก็ไปดูคนอื่นได้นะแต่ผมเอาแค่เนื้อเรื่องพอนะครับผมเนื้อเนื้อเพลงผมไม่เอาแล้วไปไปกันเลยดีกว่านะครับโมโม่กำลังอยู่ที่ท่าเรือของเขาเจ้าไปหาเขาได้ทุกทุกเมื่อพร้อมเลยพอเจ้าแล้วฉันฉันก็จะปิดประตูฉันไม่อยากให้พวกเซิร์ฟเข้ามาที่อ๋อเข้าใจแล้วครับไปแล้วนะเบนชูบ๊ายบายโอ้ปิดประตูเลยเรียบร้อย <laughs> กลับมาไม่ได้เลยนะครับ <coughs> เนื้อเพลงช่างมันเนาะเดี๋ยวค่อยไปหาเอาอะ โอเคไป โอ้โมโม่รออยู่เลยเสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่ครับเขารออยู่เลยอะโมโม่ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ ปานมีอะไรหรือเปล่าปาน ไม่มีเนาะโอเคไม่มีนะครับ ไปเลย อยู่ตรงนี้ซิมันมีอะไร ไม่มีอะไรนะผม กล้องวงจรป้ายต่างๆมากมายเนาะ โอเคครับ ไม่มีเลยอ่ะไปกันเลยครับในการเสียเวลาอ๋อผิดทางผิดทาง ทางนี้อ่ะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเจ้าเจอกับด็อกแล้ว และมีเครื่องสลายแบคทีเรียได้ด้วย ต่อไปเราก็จะเจอกับซาบาตาซ่าแน่นอน ไปกันเถอะ let's go ไปเลย อ่ะคนต่อไปที่เราต้องหาคือซาบาตาซ่านะครับผมไป คนที่สองนะครับ เรียกหุ่นที่สองดีกว่า ท่อระบายน้ำครับผมมาแล้วนะครับ โอ้โหทำไมเสียงมันได้ถึงเครียดอย่างนี้วะ โมโม่พูดอะไรหน่อยดิ ปานงงแล้วเนี่ย ปานงงนะเนี่ย ดูดิ <laughs> มา มาเลยครับ ปานงงเฮ้ย คุยหน่อยดิ ที่อยู่น่ากลัวมากใช่อะสิ น่ากลัวจริงๆอะ น่ากลัว น่ากลัว ปานเอ้ย น่ากลัวจริงๆอะ ดูเวลามองมันน่ารักจริงๆเลยดูดิ ปานน่ารักมาก เอาละ โอ้โห โอ้โห ขยะแขยงมาก ดูข้างบนดิ ท่านผู้ชมฮะ ดูข้างบนดิ นึกถึงทำไมเกม นึกถึงที่ผมเล่นก่อนหน้านี้เยอะเลยอ่ะ เกมอื่นที่เดี๋ยวค่อยมาลงทีหลังนะครับ เกมที่ผม เคยเล่นแล้วอ่ะ อยู่ในเกมเก่าแล้วสู่กันฟังหมดเลยนะครับ อ่าละมา ค่อยว่ากัน อ้าว what the hell มันตันนี่นะเนี่ย อ้าว ตันน่ะ ฉันไม่เห็นวิธีประตูนั่นเลย เจ้าไปอยู่ทางได้ไหม เอารับทราบครับผม ไปไงอ่ะ อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ลืมไปเราตัวเล็กครับ สามารถลอดไปอย่างงี้ได้ เออ ดีเว้ยเฮ้ย แล้วก็ไปทางนี้ขึ้นบน กระดึบ กระดึบ โอ้โห ปานเก่งมากปาน ปานลูกโพ่ทำได้งี้เปล่าเนี่ย เอาไป โอ้โห บันไดอย่างสุดน่ะ ลงมานี่ มันใช่เหรอวะ เดี๋ยวนะตรงไหน อ๋อโถ อ๋อ ตรงนี้นี่เองว่ะ เดี๋ยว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 ไล่มันก่อนเลย โอ้ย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 อย่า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  อย่ายุ่งกับปานอย่ายุ่งกับปานเข้าใจไหม อ่าเหลืออีกตัวหนึ่งนี่แน่ เรียบร้อย โอเครับทราบ เอาละเอาเลย เปิดประตูซะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว มาเร็ว อ่ารับนะ อันนี้ก็ได้อ่ะ อ๋อเหมือน เหมือนรอเราเลยอ่ะป้ายเย่ ว่าไงครับ ฉันไม่เคยมาไกลขนาดนี้เลยมีเจ้าอยู่ด้วยอยู่ด้วยฉันก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นโอ้โหขอบคุณมากครับที่ไม่กลัวอะไรเลยเนาะปานก็ว่าอย่างนั้นครับ เอามา What the hell นั่นมันเซิร์กนี่หว่าใช่เปล่าน่ะ เฮ้ยเซิร์กนี่ โหจ้องตาเขม็งเลยอะ เซิร์กปาเห็นเซิร์กแล้วอะเนี่ย ขู่นะเนี่ยขู่กัน แงว แงวขู่ขู่ขู่ <laughs> ปานขู่ก่อน ขู่มันก่อน อย่าลงมานะอย่าลงมานะขู่มันก่อน <laughs> ได้เสียงขู่ <laughs> อ่าเลี้ยวขวานะครับผม อ่ะ part นี้ part นี้น่าจะไปแค่ถึงบ้านซาบาทาซ่าแล้วกันเนาะ โอเคมา ลุยกันเลยครับผมในการเสี้ยวลานะครับ เอาละ เจ้าเอ๋ยถึงแล้วนะครับโอ้โหเร็วมากเลย นั่นน่ะอยู่ข้างบนนั่นน่ะเห็นซ้ายมือไหมฮะ ไอ้เจ้าเซิร์กรอขย้ำอยู่เลย อ่ามาถึงตรงนี้นะครับ โหอะไรเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ด อุ้ยอีกแล้วครับท่านตลอดเลยครับหมาย อีกแล้วนะ เอ้า เกิดอะไรขึ้นนะ ก็จะเก่าๆพวกนี้พังหมดแล้วใช่ว่าเราต้องเปิดมันด้วยตัวเองแล้วล่ะอ๋อเหรอ ยังไงอะพี่ อ๋อผมต้องไปอีกฝั่งใช่ป่ะ หรือยังไงอะ อ๋อเปิดอย่างนี้เลย โหใช้แรงใช้แรงเลยอะ เออ ฉันไปกับเจ้าทางนี้ไม่ได้นะ แต่ฉันจะไม่ยอมแพ้แน่นอน เมื่อเจ้าเจอซาบาตาซ่าและคีเมนทาบอกว่าเขาด้วยว่าฉันกล้าหาญมากแค่ไหน เออ ขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากเลยนะ เออ โมโม่ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะโซลอง เดี๋ยวเจอกันใหม่เพื่อน นายดีมากเลย ไปละ โอเค บ๊ายบาย โอ้โห เอาแล้วครับ โอ้เต็มเลย <laughs> ไอ้เซิร์ชใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวขอเปิดไฟ อ๋อ กดปิดกัน โอเค รู้แล้ว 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 กดเบอร์สองลืมไป ต้องเบอร์สองใช่ไหม โอ้โห น่ากลัว <laughs> อ่ะ โดดขึ้นไปกระดึบ ตรงนี้ตันเหรอเนี่ย โอ้โห ตันว่ะ โอ้โห what the hell ท่อระบายน้ำจริงๆว่ะ สมชื่อเลย งั้นหาทางไปนะครับ หาสมาร์ทซ่าให้ได้ไป ปานลุย โง่ <laughs> คืออะไรวะเนี่ย อุ้ย พังอีกแล้ว พังอีกแล้ว วิ่งก่อน วิ่งก่อน ปานวิ่ง ปานวิ่ง กดนานไม่ได้เลยว่ะ โอเค กดนานไม่ได้เลยอ่ะ มันมาขย้ำเราทันที โอเค ไม่มีแล้วนะ โอเค เอ๊ะ ทางนี้ ทางนี้น่าจะไม่ใช่ทางไปต่ออ่ะ เออ ขอสำรวจก่อนนะครับ มันคืออะไรวะ มันคือ memory นั่นเองว่ะ โอ้โห เกาะแล้วก็จดจำซะเลย ตบท่อในแม่น้ำนี้ฉันเฉยจำได้แล้วน้ำสะอาดเป็นสิ่งที่ขาดแคลนมากเลยนะ ทั้งเมืองต้องใช้น้ำจากเครื่องจักรกลใหญ่ขนาดที่สูบน้ำจากส่วนที่ลึกลงไปใต้ดิน เช่นเดียวกับอย่างอื่นมันถูกแบ่งปันเพื่อผู้คนในหน้าแล้ง นักวิทยาศาสตร์เคยให้ฉันดูพิมพ์เขียวของถังเก็บน้ำพวกมันใหญ่มาก ใหญ่จนเอากระติกไปใส่ในข้างในเลย ตึก อ๋อ ตึกครับ ตึกไปใส่ข้างในได้เลย ตึกครับ ตึก โอเค สองที่แล้วนะ เออ ไอผม ไอ ไอที่ว่าผมไปหา ไอด็อกอะ ผมขาดหาไป หายไป memory นึงอะ แต่ผมว่าช่างมาเถอะครับ ผมไม่สำคัญแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูคนอื่นแล้วกันนะครับ เอาละ โอเค ไป ไป ทางนี้ทางไปต่อนะครับ โอเค โอ้โห ดึบ มา ปานตะลุยผจญภัยต่อไปนะครับ ปึ๊บ ทางนี้ ทางนี้ เอาละ แล้วก็นี่ ไปปานสู้ๆ ลง เออ ข้าม ดีมาก แล้วก็ข้ามนี่ไปเลย โอ้โห ปานผจญภัยจริง โอ้โห อีกแล้วเนี่ย เฮ้ย พังพอดีเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว นี่เนี่ยมันไส้นะ โอ้โห แต่ต้องรีชาร์จอ่ะ นี่ค่อยๆกด ต้องค่อยๆกดนะครับ มันมี cooldown ของมันอะ โอ้โห ยากมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวนะ โอเค ไปเรื่อยๆอ่ะ ต้อง ผมต้องไปเรื่อยๆแล้วอ่ะ โอ้โห เยอะมากเลย โอ้โห พวกเซิร์ฟทั้งนั้นเลย โอ้ save มาด้วยอ่ะ ผมว่าต้องกำจัดมันให้หมดอ่ะ ไม่งั้นถ้า ถ้าโยกไปพวกมันมาเต็มแน่เลยอ่ะ ผมต้องกำจัดมันให้หมดเลยครับ เอาละ เอาทีละส่วนก่อนนะ เอาตรงนี้ก่อน โอเค ต้องเปิดเทียร์หน่อยอ่ะ ขอโทษที่ช้านะครับ เพราะว่ามันต้องกำจัดทีละส่วนอ่ะ โอเค โอเค เออ มันจะคูลดาวน์เอาอะ โอเค อ่า อุ้ย เอ้ย เกือบไปแล้ว เปิดนานไม่ได้ด้วยอ่ะ มันจะคูลดาวน์ด้วย มาคัมมอน มาให้หมด ดูดให้หมด เออ นั่นแหละ เอ้ย นั่นแหละ อ่ะโยกเลยแล้วกัน เสียเวลาแล้ว โอเค อ๋อ เงย โอ้โห ไอ้ปลา ไอ้ ไอ้เซิร์ฟทั้งนั้นเลย เอ้ย โอเค อย่างน้อยก็มีเครื่องนี้แล้ววะ เอาตัวรอดได้อยู่ นี่ขอไปทางขวาก่อน ขวาไม่มีอะไรเลยอ่ะ เสียงตื่น เสียงเพลงตื่นเต้นละ ซ้ายนี่ก็ไม่มีอะไรว่ะ โอเค ซ้ายนี่ไม่มีอะไรนะครับ งั้นไปเลย ตรงมาเลยครับ สายกลางครับผม มาอีกแล้ว มาดิ เรียบร้อย เรามีเครื่องนี้อยู่สบายใจหายห่วงได้เลย โอ้ what the hell ผมนึกถึง แหม่พูดเสนอเลย ผมนึกถึงนี่เลยอะ Evil Within น่ะ ไอที่มีดวงตาเงี้ย ใช่เลยอะ โห มันน่ากลัวงี้เนี่ย <laughs> เอาเซิร์กมาอีก เอาเข้าไป เอา โอเค มาอีกชุดหนึ่งแล้ว โอเค มีอีกไหมเนี่ย โอ้โห ดวงตามน่ากลัวมาก โอ้ไม่ก็ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ดีนะมาแต่ข้างหน้า เฮ้ย รอครูดาวก่อนเนี่ย ไอ้พวกนี้นี่ โอ้ย อ๋อ ถ้าเดินใกล้มันจะอย่างนี้เลยอ่ะ อ๋อ เข้าใจละ อย่าเดินใกล้นะ เพราะฉะนั้นก็ เฮ้ย ไปเลย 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 เฮ้ย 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 แย่แล้ว อื้อหือ หนีก่อน หนีก่อน เยย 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 โอ้โห มีครูดาวด้วยอะ น่าเกลียดมากเลยอะ อย่าเดิน อย่าเดินใกล้พอครับ อันนี้อะดูดิ อีวิอินชัดๆ น่ากลัว <laughs> ต้องเดินหลีกมันอะ ออกมาอีกแล้ว ทางไหนอะทีนี้ ออกตรงนั้น เอามา คัมมอน เอ้ย ครูดาวลงเร็วๆหน่อยดิ เออ อย่าเดินใกล้ก็พอครับ มาอีกแล้ว มาอีกชุด มาอีกชุดหนึ่ง โอ้ย อย่าเดินใกล้ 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 ต้องระวังเลยอ่ะ อ่ะไปได้แล้ว ไป โอเค น่าจะไม่มีแล้ว โอเคผ่านมาแล้วครับ โอ้ยเหนื่อยจังเลย เอาละ ไปทางนี้ต่อไป โง่อะไรอีกเนี่ย โหต้องกระท้ออ่ะ ต้องกระท้อแล้ว โอเค ทางนี้น่าจะดีที่สุด เอาลงน้ำไปเลยสมหน้า โอ้ทำไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือตาใช่ไหมเนี่ย ดวงตาเปล่า โอ้โห ผมทำยังไงเนี่ย เปิดสวิตช์ ผมว่าแล้ว เปิดสวิตช์แน่นอนเลยเนี่ย สวิตช์สองสวิตช์เนี่ย ผมว่าใช่แน่ๆ เอาละ เออ ผมไปขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาก่อนดีกว่าวะ อ่า ลงน้ำช่างมันนะ โอเค ขวาร้ายซ้ายดีไปทางขวาก่อน ผมขอไปทางขวาก่อน นั่นแหละ ไปกำจัดไอ้พวกนี้ก่อน เส้นหนามก่อน เขาเรียกเส้นหนามหัวใจออกมา มาไอเซิร์กมา เออ นั่นแหละ โอ้ ผมจำเป็นต้องไปทางนี้ว่ะ ต้องกำจัดเซิร์กก่อน นี่ไง อ่า ดีมาก ไปเลย ดีมาก ปานเอ้ย สุดยอด ปานมาจนภัย เอาละ ได้แล้ว เปิดประตูเลย ประตูที่หนึ่งเปิดแล้วนะครับ เอาละ รีบไปเลย สังหรณ์ต้องมาแน่ๆ นั่นไงเปิดตาแล้ว นั่นไงเปิดดวงตาแล้วอ่ะ <laughs> กลายเป็นเกมสยองขวัญไปชั่วขณะเลยครับ มาแล้วจ้า เอาดิมาเลย คัมมอนเบเบ อ่ะอ่ะกอเหรอ นี่ไง นี่ไง เอาละคราวนี้ไปทางซ้ายนะครับ เฮ้ย ซ้ายเหรอ โอ้ซัวแล้ว ทางนี้ต้องไปทางนี้จริงๆอ่ะ นี่ไง โอเค <laughs> ไปต้องไปทางนี้นะ เอามาเลยคัมมอนเบเบ ดีมาก ต้องกำจัดตรงนี้ว่ะ เอ้ย อย่าคูดาว โอ้โห เกือบไปแล้ว ทางนี้ไปไงอ่ะ น่าจะไต่ตามถังไปว่ะ อย่างนี้ใช่ไหม เออ อย่างนั้นแหละปาน เยี่ยมมาก กดสวิตช์เลย ยอดเยี่ยมเพื่อน ไป โอเค เปิดแล้วจ้า น้องปาน ทำได้เยี่ยมมากเลย ไปเลย ไป โอ้โห อะไรเนี่ย ยังอยู่ในพวกเซิร์ฟอยู่เลยอะ What the hell ทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย <laughs> ใหญ่กว่าที่เจอ อี วี อิน อีกอะ อี วี อิน นี่ไม่ใหญ่ขนาดนี้เลย ดวงตา อือหือ cutscene แล้วครับ เอาแล้ว cutscene แล้วอ่ะ โอ้โห ทำไมมันใหญ่อย่างงี้เนี่ย อันนี้นึกในใจ โอ้ เวรละ โว้ย เปิดตาแล้วอ่ะ ดวงตานี่ถ้าเรียกพวกเซิร์กแน่เลยอะผมว่า นี่ไง เซิร์กกับไอ้นี่หน้าตาคล้ายกัน แง่ อย่าเข้ามานะ แง่ วีสิบสอง มาช่วย มาช่วยปานเร็ว เออ มาช่วยหน่อย โอ้ย ปานแย่แล้ว ปานดิ้นแล้ว อ้าว what the hell แสง ยู วี ไม่ ไม่มีแล้วเหรอ อ้าว สวยแล้ว หนีสิครับ ไม่มีแสง ยู วี แล้ว อือหือ สวยแล้ว โอ้โห มีแค่นี้เองเหรอ ไม่หนุกเลย <laughs> ทำไง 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 วิ่งดิ ปานวิ่ง ปานวิ่ง สู้ๆ ปาน ปานวิ่ง วิ่งไม่ทันน่ะ เอาใหม่ let's go นี่ปานต้องมีซิกแซกแน่เลยผมว่า วิ่งไป วิ่งไป สู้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  อย่า อย่าหยุด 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 โอ้ ข้าไปสงสัยเหนื่อยว่ะ ไอ้ปานมันต้องเหนื่อยแน่ๆ เอ้ย เอ้ย เร็ว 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 ซ้าย เออ เออ ทางนี้ ทางนี้ นี่ เออ เหนื่อยว่ะ ทางนี้ เออ ทางนี้ ทางนี้ ดีมาก เอ้ย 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 แย่แล้ว แย่แล้ว อื้อหือ ดิ้น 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 โอ้โห ปานช้ามากอ่ะ ช้าจังเลยอ่ะ เร็ว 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 โอเค รอดแล้ว โอ้ ต้องตายรอบหนึ่งถึงจะเรียนรู้ <laughs> โอ้ เฮ้ย เพื่อน เป็นไงมั่งอ่ะ เพื่อน เป็นไงมั่งเพื่อน เพื่อน บีสิบสอง เป็นไงมั่งอ่ะ เฮ้ย โทษที มันมืดมาก ฉันอยู่ตัวคนเดียว มันรู้สึกเหมือนฉันกลับไปอยู่เน็ตเวิร์กอีกครั้งอ่ะ จะช่วยไว้ขอบคุณนะเพื่อน จะใช้พลังงานของฉันมากไปอ่ะ เครื่องสายแบคทีเรียพังแล้ว ต่อไปเราต้องระวังละ อ่า หมายความว่าไม่มีไอ้สีม่วงแล้วใช่ไหม <laughs> สวยแล้วครับ อ่า โอเค แฮกระบบระบายอากาศซะ ได้แล้ว ออกมาแฮกได้ทางขวาครับ โอเค นั่นไปทางขวา ไป มา คงปลอดภัยแล้วครับ ไม่มีเซิร์ฟแล้วล่ะ น่าจะขึ้นชั้นบนไปเรื่อยละ ซ้ายตัน เฮ้ย ไปทางไหนอะ อ๋อ ลอดนี้ไปเลยครับ อ้าว ที่ไหนกันเนี่ยครับท่านผู้ชม นักเดินทางจากท่อระบายน้ำเหรอ เราไม่เห็นพวกเจ้ามานานแล้วนะ เจ้าหรือเปล่าที่ติดต่อพวกเราก่อนหน้านี้ คนนอกเจ้า เอ่อ คนนอกเจ้าตัวเล็ก เออ สปาร์ตาซ่ากำลังรอเจ้าอยู่ เขานั่งสมาธิอยู่ที่ด้านบนสุดหมู่บ้านเรา โอเค มาถึงแล้วนะครับผม คนที่สองที่เราจะตามหายังไงล่ะ สปาร์ตาซ่านะครับผม หมู่บ้านมดนั่นเองนะครับ แหมแปลตรงตัวเลย <laughs> Ant Village เจ้าเครื่องนี้นักวิทยาศาสตร์คนที่ช่วยใช้งาน เอ้ย ช่วยฉันช่วยงานเขาก็อยู่ใช้อยู่เครื่องนึง เขาป่วยและมันเป็นความสุดท้ายของเขา เขาเดินเข้าไปในเครื่องนั่น แต่ฉันไม่อยู่กับเขานะ เขาอยู่ตัวคนเดียว เขาทำอะไรกันแน่นะ เขาโหลดตัวเองเข้าสู่คอมพิวเตอร์และหลังจากนั้นทุกสิ่งก็เปลี่ยนไป แต่ในการอัปโหลดมันมีบางสิ่งที่ผิดพลาด เขาติดอยู่ในนั้นหลายร้อยปี กระทั่งแมวน้อยปรากฏตัวก็คือฉันยังไงล่ะ ก็คือเจ้าปานยังไงล่ะ พูดผิดนะ เออ ฮะ นั่น นั่นคือฉัน จะคือนักวิทยาศาสตร์คนนั้นใช่ไหม อ้าว นายเหรอเนี่ย นาย นายหรอกเหรอ <laughs> ฉันเคยเป็นมนุษย์มาก่อน เอาจริงเหรอเนี่ย นายเป็นมนุษย์ นายเป็นคนมาก่อนอะ ขอเวลาเดี๋ยวนะ กำลังงงกับตัวเองเลย อ่า ขอสลักที่สามนะครับผม โอเค โอ้โห วิวสวยมากเลยว่ะ เอาล่ะ โอเคครับผม ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม จบตรงนี้แหละ อ้าว เดี๋ยวผมเอาแคปรูปก่อน สักพักหนึ่ง อ่า โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาล่ะผมจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวค่อยไปสำรวจ หมู่บ้านมด Ant Village ใน part ต่อไปนะครับผม เอาละผม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะผม ที่ช่อง MUI Ozone Gaming กันด้วยนะครับผม ให้กำลังใจกับเจ้าน้องปานคนนี้ต่อไปด้วยนะครับ เอาละผม Ozone Gaming ต้องขอลาไปก่อนพบใหม่ใน Stray แมว เกมแมวปานผจญภัยใน part ต่อไปครับผม bye ผม สวัสดีครับ เจอใหม่ครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย